ครั้งหนึ่งครอบครัวของข้าเคยเล่าเรื่องตำนานมังกรสองพี่น้องให้ข้าฟัง ฝ่ายพี่คือมังกรแห่งลมเหนือ ฝ่ายน้องคือมังกรแห่งลมใต้ เมื่อมังกรทั้งสองอยู่ร่วมกัน จึงเกิดเป็นสันติ และสมดุลบนสวรรค์ วันหนึ่งมังกรทั้งสองได้ถกเถียงกันว่าใครจะเป็นผู้ปกครองโลก จากการถกเถียงกลายเป็นการต่อสู้สะเทือนลือลั่นทั่วท้องนภา มังกรแห่งลมเหนือเป็นฝ่ายชนะ แล้วผลักไสผู้เป็นน้องลงสู่พิภพ นำหายนะมาสู่พื้นปฐพี มังกรลมเหนือเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ แต่กาลเวลาก็ทำให้เขาได้รับรู้ถึงความโดดเดี่ยว เมื่อประจักษ์พยานการต่อสู้ได้กลายเป็นเถ้าธุลี หลายปีจากนั้น มังกรก็ได้ปลดปล่อยความโศกเศร้าสู่โลกที่ขัดแย้ง จนเกิดความวุ่นวายปั่นป่วนไปทั่วปฐพี กระทั่งวันหนึ่ง ชายพเนจรที่ได้ผ่านทางมาก็ได้ถามกับมังกรว่า โอ้ท่านเทพมังกร เหตุใดท่านถึงได้หวาดระแวงเช่นนั้น มังกรได้ตอบว่า เพื่อไขว่คว้าพลัง ข้าได้สังหารน้องชายของข้า แต่พอไม่มีเขา ข้าก็ไร้ซึ่งพลังอำนาจชายพเนจรได้กล่าวว่าบาดแผลนั้นท่านเป็นคนสร้างมัน บัดนี้ท่านต้องรักษามันเอง เดินสองขาเฉียกเช่นข้า ละเว้นการฆ่าฟัน และจากนั้นท่านก็จะพบกับสันติ
เจ้าไม่ใช่มือสังหารคนแรกที่ถูกส่งมาเพื่อกำจัดข้า และเจ้าก็จะไม่ใช่คนสุดท้าย ช่างกล้ายิ่งนัก ที่อาจหาญบุกปราสาทชิมาดะถิ่นของศัตรูเจ้า ที่นี่เคยเป็นบ้านของข้า อาจารย์ของเจ้าไม่เคยบอกหรือไงว่าข้าเป็นใคร ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นใครฮันโซ และข้าก็รู้ว่าเจ้ามาที่นี่ในวันเดียวกันของทุกปี เจ้าเสี่ยงมาที่นี่เพื่อมาเคารพศพคนที่เจ้าฆ่าไปกับมือ เจ้าไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ข้ารู้ว่าเจ้าคอยพร่ำบอกกับตัวเองว่าน้องชายของเจ้าขัดคำสั่งสำนัก และเจ้าก็จำเป็นต้องสังหารเขาเพื่อรักษากฎ คิดว่านั่นคือหน้าที่ของตนเอง มันเคยเป็นหน้าที่ของข้า และภาระของข้า แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าข้าไม่ได้ให้เกียรติเขา เออ เจ้าคิดว่าเกนจิน้องชายของเจ้าจะพอใจกับธูปเทียนพันนี้อย่างนั้นเหรอ การเคารพมันต้องลงมือทำไม่ได้สักแต่จะพูด เจ้าก็สั่งสอนข้าเรื่องเกียรติงั้นเหรอ เจ้าไม่สมควรจะเอ่ยนามของเขาด้วยซ้ำ เรื่องกาวาติกิโรคุโร่ ริวจิโนเคโมคุระ มีเพียงตระกูลชิมาดะที่สามารถควบคุมปราณมังกรได้ นี่เจ้าเป็นใคร ลงมือเลยสิ ฆ่าข้าซะ ไม่ ข้าจะไม่มอบความตายอย่างที่ท่านปรารถนา ชีวิตของท่านยังมีจุดหมายอื่นให้ค้นหาอยู่อีก ท่านพี่ ไม่ ทำไมกัน ก็น้องชายของข้าตายไปแล้ว เกนจิ
มังกรได้รับคำของชายพเนจร และเป็นครั้งแรกที่เขาได้มองเห็นโลกอย่างชัดเจน และเขาก็ได้กลายเป็นมนุษย์ ชายพเนจรได้เปิดเผยตนว่าคือน้องชายที่ตายไปแล้ว และเมื่อทั้งสองได้พบกัน จึงได้สร้างสมดุลขึ้นมาอีกครั้ง
เจ้ากลายเป็นอะไรไปแล้ว ข้าได้ยอมรับในสิ่งที่ข้าเป็น และข้าก็ให้อภัยท่าน ถึงเวลาที่ท่านต้องให้อภัยตัวเองแล้ว โลกใบนี้มันเปลี่ยนไปอีกครั้งฮันโซ และมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องเลือกฝ่าย ชีวิตจริงมันไม่เหมือนตำนานที่ท่านพ่อเคยเล่าให้พวกเราฟัง เจ้ามันโง่ยิ่งนักที่เชื่อมั่นในความหวัง ข้าอาจจะโง่อย่างที่ท่านว่า ที่เชื่อว่ายังมีความหวังหลงเหลืออยู่ในตัวท่าน แต่ข้าก็ยังจะเชื่ออย่างนั้น คิดดูให้ดี ท่านพี่